สัญญาว่าพวกเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกับรายการ
สยามวาไรตี้ค่ะ
ครับทางททบห้านะครับบ่ายโมงสิบนาทีนั่นเองกับโปรเจกต์
โครงการ นีโอ Star Project True มัธยมค่ะ
ครับผมโอ้โหชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทพร้อมถ้วยใบนี้เลยนะครับ จากพระท่านพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรีนั่นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไป
ฟังคอมเมนต์นะครับจากโอ้โหคอมเมนต์ระดับประเทศกันเลยนะครับ จากอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะครับ คุณดาวมยุรี และอาจารย์แมนวัฒนยูมุ่งหมายนะครับ กับโรงเรียนโพธาตประชาสรรค์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมเนาะช่วงนี้เราพักชมอะไรดีๆกันสักครู่ครับ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนอย่างมากมาย วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
กำลังใจจากคนไกลขอให้สู้ต่อ อย่ายอมท้อยอมแพ้อ่อนแอสิ้นหวัง จงลุกขึ้นสู้พร้อมก้าวเดินอย่างจริงจัง เป็นพลังดุจอินทรีที่พอบิน
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับโรงเรียนนี้ด้วยนะครับศรีสะเกษศรีสะเกษกันเองนี่นะครับมาแบบเอ่อเรียกว่าแสดงว่าอาจารย์เนี่ยเขาไปดูบัลเล่มานะครับเห็นแบบเดินพริ้วกันมาหมดเลย แล้วก็รู้สึกสบายสบายตาสบายใจที่ดูนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่า stage performance นะเขาเรียกนะครับภาษาอังกฤษนะครับก็เรียกว่าการควบคุมอารมณ์ในเรื่องราวของการวาง stage หรือว่าการควบคุมเวทีเนี่ยได้ดีมากขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมนี้นะครับ
ก่อนอื่นเด้อพี่อุ๊ยก่อนอื่นเด้อ <laughs> ก่อนอื่นนะคะพี่ดาวขอ เอ่อพูดเรื่องร้องอันนี้สำคัญ เพราะว่าน้องมาร้องท่อนแรกนี่ก็เบานะลูกนะ แล้วก็แต่ว่ารวมทีมเนี่ยทีมทีมนี้ต้องตบมือให้ยิ้มกันทุกคน เกือบจะทุกคนเลยนะตบมือให้ตัวเองด้วยให้น้องด้วยค่ะขอบคุณค่ะแอบเห็นแอบเห็นแล้วก็แอบเห็นสาวสวยหนึ่งในนั้นด้วย ผู้ชายสวยป่ะ <laughs> คนนั้นหรือเปล่าคะด้านข้างนี้คนนี้ด้านด้านคือน้องน้องคนนี้สวยสวยไหนคนไหนยกมือสิคะสาวสวย เออแอบมาอยู่หนึ่งคนนะคะ เพราะว่าศรีสะเกษนี่เคยบอกว่าเป็นเมืองดอกลำดวน พี่ดาวเห็นคงจะเอานั้นแทนดอกลำดวนใช่ไหมคะสีเหลืองๆนั่นน่ะ
อยากให้น้องที่เป็นนักร้องนะครับ ช่วย movement หน้าเวทีหน่อย เพราะว่าเรายืนอยู่กับที่หน้าเวทีแล้วร้อง บางทีคนข้างหลังดูไม่ออก รู้มีชีวิตที่ปากพะงาบพะงาบพะงาบอย่างเดียว movement นิดนึง เพราะวันนี้ดูแดนเซอร์ก็โอเคแล้ว โดยเฉพาะชุดสีทองเนี่ย ดูไกลๆข้างหลังเนี่ยเหมือนกุมารทองเลยนะฮะ ดูแล้วก็น่ารักดีครับผมว่าชุดนี้โดยรวมแล้วดีครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับเชียร์ เอ็น สามสิบสาม โรงเรียนโพธาตุประชาสรรค์จังหวัดศรีสะเกษด้วย แล้วก็ถ้าอยากจะดูกันเต็มๆเวอร์ชั่นเลยนะครับ ไปดูได้ที่ช่องสยามธุรกิจ Channel และส่วนผลโหวตล่ะครับ
ก็ไปดูทางหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจค่ะไลฟ์สามวันค่ะ
ครับผม โอเคครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว เราพบกันใหม่กับรายการสยามวาไรตี้นะครับ วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท Neo Life International ค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life
สยามธุรกิจ Channel ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ เอ็น สามสิบสาม ค่ะ ส่งมาที่ สี่หกแปดเก้าสองเก้าเก้า ค่ะ